สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านออกแถลงการเมื่อวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขึ้นบัญชีดำพลเมืองสหรัฐเจ็ดคนรวมถึงทางด้านพลเอกไบรอันเฟนตันผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการปฏิบัติการพิเศษของกองทัพสหรัฐและทางด้านพลเรือโทแบรสคูเปอร์อดีตผู้บัญชาการกองเรือที่ห้าของสหรัฐซึ่งมีขอบเขตการปฏิบัติการครอบคลุมอ่าวเปอร์เซียทะเลอาหรับรวมถึงทะเลแดงขณะเดียวกันนั้นรัฐบาลของอิหร่านยังประกาศคว่ำบาตรพลเมืองของอังกฤษหลายคนรวมถึงทางด้านแกรนแชปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษและทางด้านพลเอกเซอร์เจมส์ฮอกเคนเฮาผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการทางยุทธศาสตร์แห่งกองทัพของอังกฤษด้วยนอกจากนี้แล้วบริษัทล็อกฮีดมาร์ตินผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ที่สุดของโลกจากสหรัฐอเมริกาบริษัทเชฟรอนหนึ่งในผู้ให้บริการด้านพลังงานข้ามชาติรายใหญ่ของโลกจากสหรัฐและผู้ผลิตอาวุธและพลังงานอีกหลายแห่งของอังกฤษอยู่ในบัญชีรายชื่อคว่ำบาตรครั้งนี้เช่นเดียวกันทั้งนี้มาตรการดังกล่าวของอิหร่านนั้นครอบคลุมการปิดกั้นการทำธุรกรรมการเงินการอายัดทรัพย์สินทั้งหมดของบุคคลและนิติบุคคลในรายชื่อที่อยู่ภายในอำนาจขอบเขตของรัฐบาลอิหร่านการไม่อนุมัติวีซ่าและการห้ามบุคคลทั้งหมดตามที่ปรากฏอยู่ในรายชื่อเดินทางเข้าอิหร่านเพื่อตอบโต้การให้การสนับสนุนอิสราเอลทำสงครามกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาซึ่งยืดเยื้อกันมาตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกและฆ่าชีวิตประชาชนในฉนวนกาซาไปมากกว่า สามหมื่นสี่พัน รายส่วนในอิสราเอลมีผู้เสียชีวิตราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายด้วยกัน ความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่รัฐบาลของอิหร่านนั้นได้เดินหน้าขึ้นบัญชีดำบุคคลและองค์กรหลายแห่งทั้งในสหรัฐและอังกฤษโดยรวมถึงทหารระดับสูงของทั้งสองประเทศจากการสนับสนุนอิสราเอลทำสงครามในฉนวนกาซา นั่นก็เป็นการประกาศให้โลกรู้นะครับว่าอิหร่านนั้นไม่ได้กลัวอิทธิพลของอังกฤษและก็สหรัฐอเมริกาพวกเขาได้เดินหน้าในการตอบโต้ทั้งสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษเนี่ยอย่างเป็นรูปธรรมโดยการใช้มาตรการเดียวกันกับที่สหรัฐอเมริกานั้นมักจะใช้กับอิหร่านนั่นก็คือการขึ้นบัญชีดำบุคคลและองค์กรต่างๆของอิหร่านนั่นเองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจที่ช่องTHA internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA internewsในทุกๆวันเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกโดยเฉพาะสถานการณ์ความขัดแย้งทุกภูมิภาคของโลกที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในพื้นที่ตะวันออกกลางความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเราก็ได้มีการนำเสนอข่าวอัปเดตให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเนี่ยครับก็ฝากกด subscribe กดติดตามช่องTHA internewsเอาไว้ด้วยนะครับและก็ช่วยกันแชร์ข่าวสารต่างๆให้กับคนอื่นๆนั้นได้รับรู้รับทราบด้วยกันครับ